เพื่อนของเขายั่วยุเด็กชายด้วยการเทน้ำใส่ ดังนั้นเด็กชายจึงตอบโต้ด้วยการปาหิน เพื่อนของเขาไม่มีทางอื่นแล้ว จึงล้มตัวลงนอนกับพื้นและยอมแพ้ เด็กชายหยุดปาพร้อมรอยยิ้มเล็กน้อย จากนั้นเพื่อนของเขาก็ล้มลงกับพื้น เด็กชายตกใจจึงรีบเข้าไปดูเพื่อนของเขา แต่เมื่อเขากำลังจะเข้าไปพยุงเพื่อนขึ้นมา ก็พบว่าเพื่อนไม่ได้บาดเจ็บ เขาแค่แกล้งทำ ในขณะนั้นเองเพื่อนของเขาก็บอกว่ามีสุนัขจิ้งจอกยืนอยู่ข้างหลังเรา แต่ถึงตอนนี้เด็กชายก็ไม่เชื่อที่เขาพูดแล้ว หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แอบเข้าไปในเหมืองและปาก้อนหินใส่ท่อที่อยู่ด้านบน ทันใดนั้นก็มีรถดัมเสียงดังแล่นเข้ามา พวกเขารีบวิ่งลึกเข้าไปในเหมือง พวกเขาหยุดใกล้ๆบ่อโคลนแห่งหนึ่ง ตอนแรกเด็กชายเริ่มเล่นโคลน จากนั้นจู่ๆเขาก็ปาโคลนใส่เพื่อนของเขา แต่แล้วเขาก็ตระหนักว่าตัวเองกำลังค่อยๆ จมลงในโคลนดูด เขาตื่นตระหนกจึงเรียกเพื่อนของเขาเข้ามาช่วย แต่เพื่อนของเขาเข้ามาใกล้และดึงมือกลับ แล้วเต้นให้ดูพร้อมกับหัวเราะใส่เด็กชาย เมื่อเด็กชายพยายามอย่างสุดกำลังที่จะดึงตัวเองขึ้นมา ในที่สุดเพื่อนของเขาก็เข้ามาช่วย ในวินาทีนั้นเด็กชายผลักเพื่อนของลงไปในบ่อโคลนดูดอย่างกระทันหัน ตอนนี้เขาหัวเราะอย่างโล่งอก เด็กชายรู้สึกโล่งใจและพอใจที่แก้แค้นได้สำเร็จ แต่ตอนนี้เพื่อนของเขาก็เริ่มจมลงเช่นกัน เขาเรียกเด็กชายให้เข้ามาช่วย แต่เขามั่นใจว่านี่เป็นเพียงกลลวงเท่านั้น ตัวของเพื่อนติดอยู่ในโคลนและไม่สามารถขยับได้ จากนั้นเด็กชายหยิบไม้ขึ้นมาอันหนึ่งและยื่นไปให้ แต่ว่ามือของเพื่อนของเขาก็จมอยู่ในโคลนเสียแล้ว เด็กชายจะเข้าไปใกล้แต่ไม่กล้าเพราะความกลัวว่าตัวเองจะจมด้วย เขาตัดสินใจวิ่งออกไปหาคนมาช่วย แต่ในตอนนั้นเพื่อนของเขาก็จมจนถึงคอแล้ว เขาร้องขอความช่วยเหลือเสียงดัง ทันใดนั้นเด็กชายก็เห็นรถดัมคันหนึ่งจอดอยู่ไกลๆ เขาตะโกนเรียกแต่ไม่มีใครอยู่ เมื่อเขากลับมาที่โคลนดูดเพื่อนของเขาก็หายไปแล้ว ความรู้สึกเสียใจท่วมท้นในแววตาของเด็กชาย เขารู้สึกว่าเพื่อนของเขาจากไปเพราะเขา ความรู้สึกผิดนั้นมากมายจนเขาไม่ได้แจ้งตำรวจด้วยซ้ำ เขาเดินออกจากเหมืองอย่างเงียบๆ และเริ่มเดินไปตามถนนคนเดียว ทันใดนั้นรถยนต์คันหนึ่งก็หยุดลง แล้วบอกว่าจะไปส่ง เด็กชายยืนนิ่ง ในที่สุดก็ขึ้นรถไป จู่ๆรถก็ชนเข้ากับบางอย่าง ผู้หญิงคนนั้นลงไปดู เด็กชายมองไปข้างหน้าต่าง แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ตอนนี้ชัดเจนแล้วว่าเพื่อนของเขาไม่ได้โกหก เมื่อเห็นดังนั้นเด็กชายก็ร้องไห้ออกมา การตายของเพื่อนของเขาทิ้งบาดแผลลึกไว้ในใจของเขา จนแม้แต่เวลาก็ไม่มีวันลบเลือนได้